วันนี้คุณหนูนอนดู การ์ตูน ดูการ์ตูนเหรอลูก
จน
เออ สนุกไหม สนุกไหมลูก วันนี้คุณหนูนอนดูการ์ตูน ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบป่ะ ฮะ ชอบป่ะ ชอบป่ะการ์ตูนชอบป่ะ
จบ
เหรอ
จบ เอาใหม่
อืม
เอาใหม่ เอาใหม่ คน คน
นอนดูการ์ตูนสบายสบาย ชิวๆอ่ะทุจ้าคนดูหน่อยลูก ทุจ้าหน่อยเร็ว ทุจ้าสวยๆทุจ้า ทุจ้าคนดูจ้ะ เอา bye bye คนดูหน่อยเร็ว bye bye คนดูหน่อยลูก bye เย้หันหน้ามาทางนี้สิลูก เย้ bye bye คนดูหน่อยเร็ว เย้